ร
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายครับมื้ออื่นก็ นั่นมื้อ รวยกันนะเนาะปูเนาะ
เพื่อนก็เป็นมือโชคมือมาเนาะสำหรับผู้ที่มีดวงอะเนาะ
นะครับมือโชค
ค่ะคันผู้มี
ครับ
ผู้มีดวง
ดวงก็สิได้โชคมัน
พิจารณาเบิ่งดีๆนะ เพราะว่าปัจจัยยังก็หายากพิจารณาเบิ่งดีๆ
โอ้ ครับปูก็สิฝันดีเด้เนาะ หลายมือมา
ก็จักเป็นยังไงบุฝันไหมเพราะว่าข้ายากงาน
ครับ
ติดงานชาวันกิจ ญาติเสีย ต้องไปกรุงเทพฯขึ้นมาว่างเที่ยงนี่
นั่งเครื่องไปบ่ปู
แต่ว่าแต่ก่อนๆปูกับ
เอารถตู้ ธัญวัฒน์เนี่ยไป
แต่ก่อนๆปูกับฝันเหรอเด้เนาะครับปู
ฝันฝันอยู่ ฝันกันนั่นดีอยู่ดอกฝันดีอยู่คิดว่ามันต้องต่ำล่ะเพราะมันนั่นไหมมากกับบ่ฝันดีนะแต่ว่า
ตัวเลขก็มีอยู่ชุดเก่ามันบ่ปู
ชุดเก่าแต่ว่ามันเพิ่มอยู่เพิ่มสองตัวเด้อ
ก็มีเพิ่มอยู่ติครับ
เพราะว่าไปงานศพไปลานมาเข้าฝันเขาไฟถือไฟช็อต ผมนั่นฮะตัวนั้นละที่เขียนมาให้นั่นละ
ครับ
เขามาบอก
มาเข้าฝันเลยติปู
มาเข้าฝันมาเข้าฝัน
ครับผม
หลวงลุงคนละครึ่ง เรื่องสิถามเพิ่น ครึ่งอีหยังไงถามเพิ่นก็ย่างหนี มันตรงกับบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่กัน150ก็เลขฝาโลงกัน162
บ้านเลขที่150ติปู
150
ฝาโล่ง162
162มาเข้าฝันเนาะคนละครึ่งคนละครึ่งกับตีให้150นั่นแหละก็ได้
โอ้มันแม่นอีหลีเนาะ
หนึ่งโอคนละ
แม่นนะ
ปูเนาะคนละ
ครึ่ง
คนละครึ่งเนาะ
ครึ่ง
จ้ะ
ครึ่งก็550หน่อยครึ่ง ก็เข้ากันมันนี่หลานฝันก็เอาว่าเอาเงินไปเขา500ผู้ที่เสีย
จ้ะ
เข้ากันมันนี่
เข้ากันหมดมันบ่ปู
เข้ากันหมด ลองซองมันก็ลอยอังคารมือละลอยอังคารอยู่ปากอ่าวไทยละ
โอ้ไปลอยอังคารครับ โอ้ปูกับฝันคักอีตัวนี้เนาะ
ความฝัน มันคืออีหลีแหละคล้ายๆอีหลีแหละเพราะว่าเนาะเขาตายโหงเนาะ
ครับโอ้
นอนอยู่ห้องเขา นอน
ครับผม
เจ้าภาพกับญาติกันนี่ละ ให้ไปนอนให้แน่ให้ไปนอนเนี่ย
ปูก็นอนอยู่ห้องที่คน
ห้องที่เสีย
เสียน่ะที่ครับ
ห้องที่ถือไฟช็อตนั่นละ
เพิ่นก็เลยมาเข้าฝันปูพร้อมผู้นี้เลยมันบ่ปูที่มาเข้าฝัน
แม่นมาเขาฟัน พวกนี้ละ พวกเขาเป็นหลาน
โอ้เพิ่นมาวางไหนก่อนเจ้าค่ะ
หลวงลุงคนละครึ่งหมดนะเย็นข้ามมันประตูอยู่หลวงลุงคนละครึ่ง เขาก็ถามมันนี่อ้วยเขาก็อ้วยไป ครึ่งอีหยังก็ถามมันนะก็ถามต่อเขาก็ย่างไปเลย
โอ้เขาก็ไปเลยเขามาบอกแล้ว
เขาก็เลยไป เขาไปอยากสู่นานะเขาแปลว่าเขาไปอยากสู่นา เขาไปเขาเห็นนา
ครับ คนละครึ่งก็หมายความว่า
อันนี้ก็ตีให้คนละครึ่งเนาะ ก็50หมดแล้ว
โอ้หาแมนมันคนละครึ่งเนาะ
โอ้คนละ
ก็ครึ่งเนาะมัน
ปูเนาะ
ครึ่ง
ครึ่งเนาะ
50% อยู่แล้วเนาะปู
50 มันคนละครึ่ง
โอ้จ้ะ คนละ
ซุ่มเก่าคือเก่าล่ะ
ค่ะชุดเก่ากับ
ซุ่มเก่าเพิ่มแต่50เท่านั้นล่ะ
คือเก่า มาเพิ่ม โอ้390นี่เลยค่ะ
โอ้ 390ฝันลืมตัว ฝันที่ว่าฝันได้กบน่ะตัดหนทางเป็นตัดหนทาง อันนี้ก็เลยย่างไปเบิ่งย่างไปหนทางน่ะ มันนี่กบตัวใหญ่ใหญ่ตาแดงจึ้งครึ่งอยู่เพิ่นว่า น้ำเสาะน้ำสีดเพิ่น เลยโจมเพิ่นออกมาโจมตัวใหญ่นี่โจมใส่ออกสิมือสองมือโจมมา
จ้ะ
ตาแดงจึ้งครึ่งขึ้นน้ำตามันสิไหลละ
โอ้ค่ะ
มา ตาแดงจึ้งครึ่งโอ้ยเพิ่นเขามาตัดหนทางผ่านเอาน้ำมาสีดมาเสาะนะ ศูนย์หลายศูนย์หลายศูนย์หลายเพิ่น
โอ
เลยเพิ่นบอกศูนย์หลายศูนย์หลายเพิ่น
้ ศูนย์หลาย
เพิ่นก็เลยว่าขึ้นมา903เพิ่น
โอ้เพิ่นอุทานออกมาเลยติปู
เอาเพิ่นอุทานออกมาเลยบ่ได้ถามเพิ่นนั่น อันนี้ฝันตั้งแต่ วันที่
903นี่ก็เป็น3ค่ะ
ที่บอก
903แต่ว่าปูเขียน 390
เป็น 93 แม่นแต่เพิ่นบอก903
โอ้ โอ
เพิ่นอุ้ทานออกมา
จ้ะ
เขียนเนี่ย903จริงๆแล้วมันเป็น903
แต่ว่า ผัดมัก390ก็เลย
โอ้ปูมัก 390
ผู้มาแก่ 390
90
แต่เพิ่นบอก903ที่ปู
โอ้ปูมาก390 ปูก็เลยเขียน
903ตัวเพิ่นบอก มัก 390
แล้วก็ตัวกันเนาะปู
ตัวกันน่ะ380นี่ละ
โอ้
ตัวกัน
ตัวกัน
ตัวกัน โอ้งวดนี้
แตกก็ว่าที่แตก3ตัวแล้วบ่ถึงเขาบ่เข้าต้นเข้าตรงตรงแท้ๆมันว่านี่
เขาแสบปู
เขาแท้ๆไม่พลาดงวดนี้
ตัวกัน 380
บ่ตัวไหนกับตัวนึงแล้วเพราะว่าฝันดี
ครับ
พิจารณาเบิ่งดีๆ
380
พี่น้อง FC ก็พี่จารณาเด้อครับงวดนี้ปูบอกว่านี่แตก3ตัวแน่นอนสันปูฝันดีพร้อม
พิจารณาเบิ่งเด้อ ฝันดีฝันดี พิจารณาเบิ่ง
ปูเพิ่มมาอีก50นี่ดีเนาะคนละครึ่งเนาะปู
แม่คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ญาติเพิ่นถือไฟช็อตกรุงเทพก็เลยลงไป มาเข้าฝันไปนอนในห้องเพิ่น ไหนไปนอนให้แน่ลูกหลานย่านเพิ่น <laughs> นอนให้ไว้
ครับ
โอ้ค่ะ
คืนแน่เพิ่น
วันนี้คน
พอดีทำพิธีสวดมนต์ยามแลง
ครับ
ก็ไปเข้าไปนอนเพราะว่าตีหนึ่งก็ออกมา ประกันกลับมาวัด ออกไปกรุงเทพตีหนึ่งมาฮอดที่3 โมงเช้า
โอ้ฝันคักเนาะปูเนาะ
ฝันคักอยู่ฝันคักอยู่
คนละครึ่งตี
เขียน
คนละครึ่ง
แล้วก็บ่เว้าหยังต่อ
ห้า
บ่บอกหยังต่อไปยังหันหลังใส่มาไปเลย
ตีปู คนละครึ่งสิมันหยังตีมันก็50นั่นตัวตี
กติที่หาส่วนคนละครึ่ง
ของคนของ50%เนาะปูเนาะ
คนละครึ่งหลวงลุง เขาคนไทยเนาะเขาบอกเนาะ
ครับ
กตีใส่50เพราะว่าบ้านเลขที่กัน150
บ้านเลขที่กัน150อีกครับ
มันนี่ฝันมาบอกมาหาหลาน ก่อนขึ้นหนึ่งขึ้นที่แรกที่แก้เสีย เอาเงินไป500มาให้ หลาน500
ฝันจังสั่นอีกมันบ่ปู
มันก็เข้ากันบัดนี้
โอ้
เอาเงิน 500 มาให้
500 กับ 50
500
มันก็ตรงกันพอดีเนาะปูเนาะ
มันก็ตรงกันบัดนี้
โอ้
จากมันสิเป็นไงดอกแต่ว่าฝันนั่นอยู่เขาทาอยู่ฝันดีแต่เริ่มแรกคนลาว่าเพิ่นมา ปลูกเฮียนให้ลาโตกันละตั้งแต่เริ่มแรกอะปลูกเฮียน6-7
ตั้งแต่แรกตั้งแต่ตองวดเลยติปู
มื้อยังสิแล้วว่าซั่น
6-7 มือจังสิแล้ว
6-7 มือจังสิแล้วครับก็มี67นะครับ
เลขดัง
เรียกดังบอก
จ้ะ
ขึ้น
ก็เข้ามันก็สิเข้าตัวปูอุ้มกบนั่นล่ะ
ฮันละก็มาต้นฝันคักนั่นฝันคักฝันแน่นี่นั่นบ่เคยฝันลักษณะจักเสียแต่พัดกลับมาจาก มาสายจากเมืองเลย
เขาเราว่า903ติปู
903เพิ่นบอก
แต่ว่าปูผันมัก390
โอ้ตัวตรง
แม่น
โอ้ปูมากตัว 390
ครับเลขตัวปูมัก
ผู้ตัวมาก
นี่ตัวปูมากค่ะ
ขีดเส้นใต้เส้นใต้ปูมัก
390มาก
ค่ะ
แต่เพิ่นมา มันมัด ตะโกนบอกกัน ศูนย์หลายศูนย์หลาย903
อืม
เขามาตัดหนทางผ่านเพิ่นน้ำไปเสาะเพิ่นโพงมันใหญ่ตาแดงน้ำตาเพิ่นไหลเลยไปโจมเพิ่นออกมาจากโพง
จ้ะ
เพิ่นก็ยกเอิกเข้าเลี้ยเอาลิ้นมาเลี้ยเอิกเข้า
อืม
ตัวใหญ่ใหญ่นี่จนนี่ท่าจม
จนเต็ม
เต็มสองมือนี่โจมเพิ่นขึ้นมา
จ้ะ
ขนาดเพิ่นเลยเป็นแปลกๆเป็นหน้าเสื้อถือเพิ่นเคยฝัน
จ้า
จักเทื่อแต่ประกาศมาจาก
จ้า
มันสาจากเมืองเลยเขาก็ฝันกับคักนี่แหละ
จ้า
ฝันได้คักได้แน่เนาะปูเนาะ
มันฝันได้คักอยู่แต่มันสิเป็นจังไดเนาะจักเป็น
ครับ
จ้า
จังไดแต่ฝันคักฝันแน่อีหลี
มันก็คือความฝันเนาะปู
เป็นครั้งแรกที่ฝันคักฝันแน่ที่กลับ
ค่ะ
ก็มาเขาเลขเด่นอีกเนาะปูเนาะ3 เนาะ
จากไม่จำพรรษา มาเข้ากับเลขเดือนแมน
เอาท่าน
มี3มี5หมู่นี่มาเขาเลขเด่นเมื่อ
เลขเดือนมันบ่พลาดจักเทื่อนะเลขเดือนนี่นะเข้าสู่งวดเด้อว่าหั่นก็5กับ2
จ้า
พิจารณาเบิ่งเด้อมื้ออื่นแล้วฮอดมื้อ ร่ำสิรวยสิเป็นจังไดก็พิจารณาวิเคราะห์เบิ่งดีๆ
ให้มีสติก่อน
แต่ว่าฝันดีแต่ว่า เขาแท้จะให้เขาตัวใด คิดว่า
โอ้
เขาแท้ๆละเพราะฝันดีเหลือเกิน
จ้า
จักสิแตกตัวละแตกแท้
เห็นอยู่เห็นอยู่
ฝันลักษณะนี้โอ้ย
ได้แล้ว
บ่มา
พุ่มเพิ่น กบตัวบักใหญ่โจมเพิ่นออกมาเนาะ กบธรรมดากับมันบ่แม่นดอกมันกบใหญ่
ปูนิมนต์ทวนความฝันให้แต่แรกนะปู
ตาตองวดเพิ่นเขามาปลูกเพิ่นมาปลูกเฮียนให้ มาโสกันเพิ่นเลยถามกันเนาะ ขึ้นเมื่อวันที่หนึ่ง เมื่อหวยออกกันเนาะ
ค่ะ
ฝันเพิ่นมาปลูกเฮียนเพิ่นเลยโสกันเพิ่นถามกันว่าจักมื้อจังซี่แล้วเพิ่นน่ะ67มื้อ วัน67มื้อนี่67มื้อจังซี่แล้ว
67
67มื้อจังซี่แล้วว่าซั่น
ครับ
67มื้อจังซี่แล้ว ก็พอดี ผู้เมียขึ้นมา วันนี้นะ852นี่ พระเจ้าไม่เขียนให้อยุติใส่อย่างเขียนให้ฮึด สายเหมือนมันก็ลืมเนาะมันลืม
ครับ
จ้า
852แต่286นี่เลขมาก เลขกันนั่น
โอ้ปูมักในใจ
บูมมากก็มากให้ใจเพราะว่ามันออกกัน258มันออก286ต่อกัน
จ้า จ้า
เลขเกิดมาก กับเลขฝันที่มันกบแล้วเพิ่นตัดหนทางมาใหม่ล่ะ เป็นบันนี้ย่างไปเพราะว่าผงกบใหญ่ น้ำตาเพิ่นไหลก็เลยไปโจมมันออกมาเพิ่นเลยก็เลยอุทานออกมาว่า903
โอ้โห กบใหญ่เพิ่นอุทาน
กบใหญ่อุทานออกมา
ว่า 903
ตั้งแต่ กลับมาจากจำพรรษามีเมื่อนี่แหละ ที่ฝันคักฝันแน่
ฝัน ฝันคักฝันแน่ติปู
ฝันคักฝันแน่ คิดว่าสิแตกก็คักล่ะว่าตัวไอ้ตัวหนึ่งล่ะเพราะฝันดี
ครับ
เพราะงวดก้อนกับฝันวันเขาว่าปลูกเฮี้ยนให้มันก็จะเข้าเนาะ85 เนาะ
จ้า จ้า
งวดนี้ก็ฝันมาเฮ็ดเฮี้ยนให้อีกหลังหนึ่ง ก็คิดว่าสิ เข้าก็คักล่ะเลข
ครับ
พิจารณาเบิ่ง
ครับปู
พิจารณาเบิ่งให้ดี ผู้ใดมีดวงก็สิได้คิดว่า
ค่ะ
ครับปูมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC ถึงญาติโยมก็ได้เด้อปู
อันสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังก็ขออวยพรให้กับญาติให้โยมผู้เพิ่นติดตามแอดมินอยู่เนาะ
อวยพรให้เพิ่นเนาะครับ
ผมมี ความสุขความเจริญใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละสุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> ร่ำรวยใส่ปีใหม่เด้อ <laughs> หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย พยายามเบิ่งเด้อหม่องใดคนหลายก็อย่าไป <laughs> พิจารณาเบิ่งดีๆ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังเนาะ ขออวยพรมา ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงอายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ
สา
สาธ
เจริญพร
สาธ
ุ
ุ